สวัสดีครับพวกผม Batsmith กับเกม Ragnarok M หรือว่า Ragnarok Mobile เช่นเคยครับ ในวันนี้ผมจะมาสุ่มตู้กาชากลางเมืองพรนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆวันนี้เลย หลายๆคนอาจจะคาดหวังนะครับ <laughs> ว่าตู้นี้นะครับจะเป็นตู้ของ costume อุลตร้าแมนนะครับ ที่ยืนอยู่ตรงด้านขวามือของผมณตอนนี้นะครับ แต่ว่าไม่ได้เป็นตู้ costume อุลตร้าแมนอย่างที่หลายๆคนรอคอยนะครับ อาจจะต้องรอเป็นเดือนหน้านะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็มีอยู่นะครับสำหรับเซิร์ฟไม่ว่าจะเป็นเกาหลีหรือว่าจีนนะครับ แต่ว่า ในเดือนนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดคล้ายๆเอ่อ leader หรือว่าดรัมเมเยอร์นะครับ ผมนี่มองเหมือนแบบขบวน <laughs> กีฬาสีของโรงเรียนเลยนะฮะ อ่ะ ก็มาดูชุดคร่าวๆนะครับ ก็เป็นเพิ่ม defense นะครับ กันทั้ง magic แล้วก็กันทั้งกายภาพนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ มีหลายสีเช่นเคยนะครับ ดูกันอย่างไวๆนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้ ส่วนหมวกก็เป็นหมวกตามปกด้านหน้าเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ก็เพิ่มเจาะเกราะนะครับ แล้วก็บวก strength แต่หมวกผู้หญิงเนี่ยจะบวก INT นะครับ จะต่างกันนิดนึง หมวกผู้หญิงก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนของปีกนะครับ หรือว่าหลังเนี่ย ค่อนข้างจะ อืม ถ้าเป็นผู้หญิงก็ค่อนข้างจะชอบเนาะ ใครที่เล่นเป็นตัวละครผู้หญิงนะครับ ก็น่าจะชอบนะครับ ซึ่ง เอ่อ บวกเป็น damage ขนาดกลางนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่อนข้างจะแรงกันเลยทีเดียวนะฮะ สำหรับ ใครที่ไปตีขนาดกลาง ไม่ว่าจะเป็นบอส หรือว่าเป็น guild war หรือว่า พี วี พี เนี่ย ผมว่าน่าจะแรงสุดนะตอนนี้แล้วนะครับ สำหรับโบด้านหลังของกาชากลางพรนะครับ แล้วก็จะมี หน้ากากด้วยนะครับ มาเป็นแว่นตาข้างเดียวเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีเพิ่ม max เลือดนะครับ สามร้อยนะครับ แล้วก็มีปีกอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็น เอ่อ โจมตีธาตุน้ำนะครับ แล้วก็ ลด เอส พี นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะกดแบบ รวดเดียวเลยนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ คูปองนะครับ น่าจะกดได้อยู่ประมาณ สี่ทีนะครับ เป็นตั๋วฟรีที่ผมดองไว้ น่าจะเดือนกว่าๆแล้วครับ บวกกับกิจกรรมด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ได้มาทั้งหมด เท่านี้ครับ น่าจะกดได้อยู่สี่ทีครับ แต่ถ้ามีอะไรแลกได้ผมจะแลกไปเพื่อที่จะกดสักห้าทีนะครับ มาลุ้นกันครับว่าผมจะได้ชุดหรือเปล่านะครับ โอเค ครั้งแรกครับ ไปเลยครับ ครั้งที่หนึ่ง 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 ไม่ได้ชุดก็ขอเป็นได้อะไรที่มันแลกได้นั่นไง แลกได้ซะที่ไหน โอเค ครั้งที่หนึ่งผ่านไปครับ ผมเคยทำอะไรเกลือๆแล้ว มีคนบอกว่าต้องพักบ้างนะครับ อย่ากดยาวนะครับ วิ่งวนสักสองรอบสามรอบนะครับ แล้วก็มากดอีกหนึ่งครั้งครับ ครั้งที่สองครับไป มาครับ ชุดมา ชุดก็แย่แล้ว อาหารนะครับ สองครั้งนะครับ ผ่านไปแล้ว ได้อีกสองครั้งนะครับ มา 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 อาหารนี่ก็แลกเป็นคูปองไม่ได้นะ สองครั้งครับ ครั้งที่สามครับ ไปครับผม โห แทบจะยืนสิงตู้กันเลยทีเดียว การ์ดโปลิงครับ ครั้งสุดท้ายครับ มายืนรวมร่างกับเจ้าโกเมล่านะฮะ <laughs> สิงมันเข้าไป แล้วก็วิ่งมากดครับ ครั้งสุดท้ายครับ ขอชุดครับ ขอชุด ขอชุด ชุดต้องมาแล้วจังหวะนี้ ชุดต้องมาซะที่ไหนแล้ว คอนแทคเลนส์ <laughs> อ๋อยลองแลกดูดิ คอนแทคเลนส์แลกได้เท่าไหร่ อืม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 ไม่ใช่อันนี้ ต้องแลกเปลี่ยนนะครับ ออกก่อนอ่ะแลกครับ แลกแค่หกเองหกบวกสิบสามผมก็ยังกดไม่ได้อยู่ดีนะครับ <laughs> ก็เป็นอันว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการกดกาชาฟรีผมโอ้โหอุตส่าห์ดองมาเดือนกว่าเลยเนี่ย <laughs> บวกกับกิจกรรมด้วยนะครับ ก็ได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนจะมาสุ่มกาชาฟรีนะครับ น่าจะสุ่มได้เดือนละหนึ่งชิ้นนะครับ ก็ขอให้ได้ชุดดีๆชุดสวยๆไปใส่นะครับ แต่ถ้าคนไหนสุ่มแล้วยังไม่ได้แบบผมนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่มีชุดแฟชั่นใส่นะครับ ก็มีกิจกรรมตรงนี้นะครับ เข้ามาล็อกอินครบ สามสิบ วันนะครับ จะได้เป็นชุดซากุระตรงนี้นะครับ ยังไงก็มีชุด costume ใส่แน่นอนนะ <laughs> โอเค คลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ